คือบ่เอิ้นเรามาเบิ่งนำ
โอ้ย อยู่พุ่นครับ อยู่ขอนแก่นพุ่น
อ๋อ แต่มื้อใดวันเสาร์อาทิตย์จั่งเอิ้นมาเบิ่ง
134 35 นะครับเนาะ ลูกที่ ถ้ามันต่อไปก็ลูกที่สามนะครับเนาะ
ที่สาม ต่อไปลูกที่สาม
นี่ให้เบิ่ง เพราะว่าแกโทรมาหาผมมื้อเช้า แกว่าเอาอันของพ่อใหญ่ไก่ก็เขาส่งขายราคา พอฟังอยู่ซั่นนะ ก็ขายถืกอยู่ซั่นมันมา ก็เลยว่า เออ เราพอราคาให้ไป หดไปต่อได้ซั่นดอก
แม่น ขายปันกันทุกคน
ให้ไปต่อ ให้หมู่ไปต่อได้
เอาเบิดหลายมันก็บ่มีผู้
<laughs> โอ้
เสียงบ่ค่อยยาก
บ้านนี้ซุมสิเอาไปต่อเขาก็ว่าเขาไปต่อเนาะครับเนาะ ไปต่อได้
ไปขายทางหน้าได้
เอาให้เบิ่งอ้วนๆ งั้นเบิ่งก่อน มันจะมันอ้วนมันไงกัน <laughs> พุ่นน่ะ 134 35 ลูกที่สาม